สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Fire Emblem นะ แล้วFire Emblem ภาคหนึ่งนี้เป็นเกมของเครื่อง Family นะครับ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือ แล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลองเข้าไป ดูที่ Google Play Store นะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูข้างล่างได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ เขาทำไปเลย จะใช้เลยไหม ใช้ไปเลยแล้วกัน ไม่รู้จะได้กี่ตัวนะครับ โอเค 4 ตัว เราต้องเล่นเขาทีละตัวนะครับ เราต้องรีบ ฆ่ามังกรเนี่ยก่อนที่ พวกทหารที่เราเรียกออกมาตอนแรก มันจะหมดนะครับ ตัวสีเทาอ่ะ แล้วเวลาเราเดิน เราจะต้องไปซ้ายสุดมั้ง เพื่อ ตีกรอบให้พวกนักเวทเข้าไปอยู่ ข้างในมันจะได้ไม่ตีโดนนะ หลบได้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  โอ้หลบเหมือนกัน ตายตายเลย งั้นเปลี่ยน แหวนกันนะครับ ลองดูดิเนี่ยเอาใช้ไม่ได้เหมือนเดิม โอเค เราตีดูนะครับเพราะตีสายฟ้ามันดีสุดแล้วล่ะ ไปเป็นหนึ่งตัวนะครับ ฮิวด่วนฮิวด่วน แล้วก็ ต่อไปก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรา มาบินเนี่ย ยังง่ายนะครับ เพราะตัวนี้นี่เขาจะสู้กับมังกร พอได้นะ อันนี้เราไม่สู้นะ แต่เราใช้บังนะครับ ตัวนี้ตีเลยแล้วกัน โอ้ไม่โดน ตัวนี้ตายแทนนะครับ เพราะเราเรียกออกมามันจะ ออกมาแล้วมันจะสู้ กับมอนเนี่ย ก่อนนะคือ ผมไม่รู้ว่า ภาคเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นภาคใหม่ๆผมว่ามันไม่น่าสู้นะ เพราะว่าถ้ามีช่องว่าง เรายืนอยู่ว่างๆมันน่าจะไปหาเรานะ ที่เป็นตัวสำคัญอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขอโทษครับ <coughs> โอเค เอาให้ตายไปเลย สู้สู้สู้ โอ้โหไม่โด ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องอันที่สองสายฟ้า ไม่โดนอีกแล้ว โอเค ตัวสุดท้ายนี่เรายืนบังล็อกได้นะสี่ทางนะครับ ไม่ตีไม่ตีไม่ตี ล็อกสี่ทางให้หมดนะครับ ล็อกไว้ล็อกไว้ วิคีด้วย สวรรค์เข้าข้างเราแล้ว ไม่โดน โดนนะลูก โดนนะ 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 โอเค เราทุ่มทุน มีเท่าไหร่ใส่หมด มาตีเลย ตัวสุดท้าย น่าจะโดนนะครับ โอเค คือเราจะเข้ามาเป็นอาชีพนะครับ เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนใครมากนะ เราจะกดไปก่อนนะ 2ตัวแรกนะครับ กดตามเขาเลยอ่ะ ไม่กด อันนี้ไม่กดนะครับ เขากดตรงนี้ แล้วก็ไม่ตกลง ประมาณ2ทีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ลงมาตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตกลง หมดแล้วมั้ง หมดละ เดี๋ยวลองออกไปข้างนอกนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดการเล่นพวกทหารที่ส่งมาตามเรานะครับ โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ